ไปแล้วนะคะ และเสือยังสามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่วกระดูกศีรษะของเสือในหัวในโค้งหมดเพื่อรับขากรรไกรอันทรงพลังกล้ามเนื้อก็จะยืนสันกระดูกที่วางอยู่บนหัวกะโหลกที่เรียกว่าสันคางกล้ามเนื้อเหล่านี้ใช้เป็นแรงกดทับเมื่องับเหยื่อนั่นเองค่ะ และกระโดดกลับมากันอีกสักรอบเลยค่ะยายา One more time ยายา
มาแล้ว
รอบสุดท้ายกันเลยค่ะยายา Tiger jumping high over ten feet at a time, making the
โอ้ยกระเป๋าพ่อ เอากระเป๋าพ่อออกก่อน
gracefully up to height of twenty feet when in full flight.
อ่ะ
รอบสุดท้ายกันแล้วนะคะยาย่าค่ะ
อ่ะยายาอยู่ไหน
Nice job ยาย่าแล้วให้ยาย่ากลับเข้าประจำจุดกันก่อนเลยค่ะ และต่อไปนะคะเราจะมารอลุ้นรอดูกันอีกสักครั้งกันเลยนะคะสำหรับการกระโดดงับเหยื่อของยาย่าและลำยองนั่นเองค่ะ Next we will wait to see ยาย่า and ลำยอง jumping by the waiting ลำยองจะเริ่มกระโดดกันเป็นตัวแรกกันเลยนะคะเอาพร้อมกันเนี่ยคะลำยอง Are you ready? เหยื่ออยู่ด้านหน้าแล้วนะคะลำยอง ว่าไงคะจังหวะนี้ต้องได้กันแล้วนะคะลำยองค่ะ ดูเหมือนลำยองจะยังหามุมในการกระโดดยังไม่ได้กันเลยนะคะ ยังไงดีคะลำยอง ลำยองขอโยกแผนกันไปซะแล้วนะคะแล้วยาย่านะคะว่าไงคะยาย่า ยาย่าจะมาแก้มือให้ลำยองกันได้สำเร็จกันไหมนะคะเหยื่ออยู่ด้านหน้าเลยค่ะยาย่า Come on ยาย่า let's do it. จังหวะนี้นะคะยาย่ายังไงดีคะแล้ว
ตูม ตูม
ได้ไหมยาย่า ยาย่าควรนั่งพักเก็บแรงกันอีกสักหน่อยกันเลยนะคะ วางค่ะแล้วได้ไปแล้วนะคะ Nice job ยาย่า ตามด้วยตัวสุดท้ายสำหรับการแสดงโชว์ในรอบนี้กันเลยนะคะตุ๊กกี้กับการปีนที่สูง The last one for the show is Tuki with climbing up to a high place. ตามมาเลยค่ะตุ๊กกี้ Let's go ตุ๊กกี้ ว่าไหมคะตุ๊กกี้คะเดินอยู่ด้านบนนะคะตุ๊กกี้เอาเดินไปไหนคะตุ๊กกี้คะกลับมาทางด้านนี้กันก่อนค่ะ ว่าไหมคะตุ๊กกี้ ต้องรีบๆกันแล้วนะคะตุ๊กกี้คะว่าไหมคะแล้ว
อย่าแย่
ขึ้นไปแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าหน้าที่ของเราเสือและสิงโตด้วยค่ะ Please give a big hand for our tiger show.
น้องคนนี้จิ๊บโชว์
ทางด้วยโชว์ก็ต้องขอจบการแสดงไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนลุกออกจากที่นั่งนะคะกรุณาตรวจสอบทรัพย์สินของท่าน